โหโหความเร็วสูงความเร็วสูงใครแซงใครแซงใครครับใครแซงใครครับตอนนี้ครับตอนนี้เราจะผ่านเส้นทางธรรมชาติครับ โอ้โหเราเจอทางวิบากครับโอ้โหน้องไดโนต้องลงไปจุงนะครับ แม่มาช่วยดึงแล้วแม่มาช่วยดึงแล้ว ไปดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ น้องไดโนจะมาปั่นจักรยานใช่ไหมครับ โอ้โหได้จักรยานคันใหม่มาเลย
ดูดี
ดูคันไหนครับเอาแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยโอ้โหเห่อจักรยานใหม่ ไหนมีอะไรบ้างครับจักรยานมีอะไรบ้างครับ
โอ้
ธงมีอะไรครับ
แคน
แฮนด์โอ้โหมีเขาด้วย
ตะกร้อ
โอ้โหมีตะกร้าด้วยนะครับเพื่อนๆล้อสวย
ล้อสวย
โอเคขึ้นรถเลยครับ โอ้โหวิธีการขึ้นรถเขาเฟี้ยวฟ้าวมากครับ โอเคโอ้โหเตรียม ไปไงครับ ไปโอ้โหดูครับคุณแม่รออยู่นะครับ โอ้โหเครื่อง
เครื่องแรงจริง
ไปนำขบวนเดี๋ยวพ่อจะขับตามธงเร็วไปนะ ตามธงไปเลยนะ นี่เราตามน้องไดโนกันไปเลยครับ <laughs> อ๋อเมื่อกี้สะดุดหลุมแล้วครับ รถเขาแรงจริงๆนะครับ รถเขาแรงจริงๆ
แม่ฮะเก็บก่อน มือถือ
<laughs>
พ่อหยุดก่อน
ครับ
แม่หยุดก่อน ใส่ได้ยัง แล้วก็เป็นรถติดยังอ่ะ รถติดป่ะ
เลี้ยวซ้ายนะครับ
รถฟ้าทางเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เบาครับเบาครับจะเลี้ยวแล้วต้องเบาครับจะเลี้ยวแล้วเราต้องเบาครับ
วิธีเบรกคุณนี่สุดยอดจริงครับน้องไดโน เลยครับเลย ไปตามไป กดเบรกสิลูก น้องไดโนยังไม่ชินกับการใช้เบรกนะครับ แองจี้เบิร์ดเหรอเห็นแองจี้เบิร์ดเหรอ ลงร่องลงร่องไม่กลัวแล้วครับตัวนี้
ใจ หลุดแล้วก็ปะต่อยัง ทำไมต้องลงเลยเนี่ย
โหโหความเร็วสูงความเร็วสูงใครแซงใครแซงใครครับใครแซงใครครับตอนนี้ น้องไอโนนำอยู่ โอ้โหสูสีกันมาก ต่อไปนี้เราจะสำรวจเส้นทางธรรมชาติครับ ดันไปดันไปครับ
เฮ้ยรถไถ อันนี้ล้อรถของรถไถนี่
โอเคครับตอนนี้เราจะผ่านเส้นทางธรรมชาติครับ โอ้โหเราเจอทางวิบากครับโอ้โหน้องไอโนต้องลงไปจุงนะครับ ตั้งหลักครับตั้งหลักแล้วขึ้น โอเคเก่งมาก
นู่นแหละ
ไป
แก้ว3ไม่ขึ้น แล้ว4ขึ้น แล้ว10ขึ้น
ไปกันต่อ
จะได้ดึง
ผ่านเนินได้ไหมผ่านเนินได้ไหม โอ้โหผ่านได้ไหม มันให้แม่ช่วยแล้วมั้ง ให้แม่ช่วยแล้วมั้ง ต้องให้คนช่วยไหม
มันเริ่มใหม่ไหม
โอ้โห แค่นี้
เฮ้ยสนุกอ่ะ
ตบมือ
โอ้ยสนุกอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ต้องแรงมาก ไปเลย
สนุกจริง
เดี๋ยวดูครับลองปั่นในดินดิปั่นได้ไหมในดินอะทางดินอะ
ไม่ได้
ฮะกล้าปั่นทางดินไหม ไม่เอา ชอบนะครับ รถใหม่กับวิวข้างทางสวยๆแบบนี้
อะไรอ่ะ แม่นี่คืออะไรอ่ะ
มองทางด้วยครับมองทางด้วยอย่าเฉนะลูก ตกข้างทางนะ โอ้โหวิว มีสระน้ำข้างๆด้วยนะครับเฮ้ยมีปลาด้วยเปล่า ใช่ปลาไหม
แล้วมันก็มีศาลาตกด้วย
สาราตกโอ้โหสาราตกตรงนู้นครับ
เฮ้ยอันนี้คือรางรถไฟนี่
ใช่
เฮ้ยทางนี้อยากมาทางนี้อีกด้วยอ่ะ
ได้ครับ ชอบเนินลูก
ใช่
ดูรถก่อนครับเจอสามแยกเบรกมองทางซ้ายขวามีรถไหมโอเค ข้ามได้
พ่อครับมาเจอรถไฟแล้ว
ตรงไหนอ่ะ โอ้โหไกลมาก พ่อเจอจระเข้ เห็นไหมต้นไม้จระเข้
เรือ
ใช่นี่เรือ พักก่อนนะครับ
เหนื่อยที่เหนื่อยอ่ะ
เมื่อกี้เราปั่นไปกี่โลแล้วครับ
5 โล
5 โล
สอง
2เอง
จะปั่นเลย10
10 โลเลยเหรอ
ไม่เหนื่อยหรอก10 โลอะ
ต่อไปจะนำพ่อพาพ่อไปปั่นตรงไหนบ้างครับ
ไกลมาก ไกลสุดๆอ่ะ ที่มันไกลสุดเลย
ไปไกลสุดอีก
เนี่ยมันไม่สุดเพราะมันมีน้อย บึงอ่ะมันมีสุดเยอะเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เดินเดินเดินแล้วก็ปั่นตรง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 แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อะไรอะไรอะไร อะไรนะ
เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยวิ่งกันเหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อย
อ้าวหายเหนื่อยแล้วไปกันต่อ
ไปกันต่อแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> ระวังหลุมสิลูก
เด็กเอ้ยเด็กดีมันมีหน้าที่ได้ฟัง
เออ ฮะ ลองแค่เนี้ย
3 4 วัน 5 วัน
ครับ
นะครับจอดก่อน ไม่ได้ ออกตาถน แม่เอามารถมา
เอาไปไหน
การแข่งขันเนี่ย จอดตรงนี้ก่อน นี่
แข่งขันอะไรครับ
แข่งขันกัน
แข่งขันอะไรบอกพ่อก่อน จะแข่งอะไร
เตรียมตัว
ต้องเอาทางยาวๆ
ไป
เอาไป โอ้โหจะแข่งกันนะครับ เอาละครับผ่านไปเรื่อยๆผ่านเดินผ่านดินผ่านไปเลยเร็วๆๆๆๆๆใช้แรงใช้แรงหน่อยใช้แรงหน่อย ตกติดอีกแล้ว
ทำไมไม่ไปได้อะ
ก็หนูไม่ส่งแรงไปลูก
ไม่เป็นไร นี่รถ นี่อันนี้สวย ทำอย่างนี้เนี่ยขอจะดู
ปึ๊บ ปึ๊บจะถึงจะไปแล้วปึ๊บ
แม่มาช่วยดึงแล้วแม่มาช่วยดึงแล้ว
จับตะกร้าโนดึงดิ จับตะกร้าโนดึง
มันดิ
เย้เย้ เฮ้ย
เพื่อนมาหาพ่อแล้ว
ไปดีกว่า
พ่อ
ไปนะลูก
เมื่อกี้คนเขาทำเสียงตุ๊กแก
ใช่เหรอ ไม่ใช่เสียงจริงที่อยู่ในอาคารตรงนี้นะ ดู ถึงทางแยกแล้วลูก มองซ้ายมองขวา เบรกแล้วมองซ้ายมองขวาไม่มีรถเลี้ยวได้ ดูหลุมข้างหน้าด้วยครับหลุมเยอะ
มันคือค่อยบางอาจารย์
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
ชอบไหมครับจักรยานคันใหม่
ชอบครับ
ตอนนี้น้องไดโนเหนื่อยแล้ว ขอตัวไปพักผ่อนกันนะครับ อย่าลืม
ยังไม่เหนื่อย
<laughs> ไม่เหนื่อย <laughs> อย่าลืม
กดติดตาม ช่อง My Dino ด้วยนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
ดี